คนเยอะมากๆจนต้องมีตำรวจมาคอยคุมแบบเยอะมากๆเลย เขาเริ่มเปิดไฟแบบสวยงามมากๆนี่ทุกคน เฮ้ยทำไมสวยมาก มุมนี้คือสวยมากเลย มีร้านหนึ่งแนะนำคือร้านเสื้อผ้าจะบอกว่าราคาถูกมากๆเห็นไหมดู นี่เสื้อ padding 49,000 ตัวยาววันนี้พบกับเราอีกแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวโซลคนเดียวนั่นเองไปตามมาเลย เราก็อยู่ที่รถไฟเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าการเดินทางที่โซลส่วนมากนะเขาจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะกันเดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟไปโซลคนเดียวกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงแล้วที่เมียงดงจะบอกว่ามาเมียงดงอีกแล้วเมื่อไหร่ก็มาแต่เมียงดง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 ยังไงมันก็มาคนเดียวได้อยู่แล้วเพราะว่าคุ้นชินแล้วใช่ไหมที่มาเมียงดงนะจ๊ะเรามีร้านหนึ่งแนะนำคือร้านเสื้อผ้าจะบอกว่าราคาถูกมากๆตัวละประมาณ 5,000 วอนก็ตกเป็นราคาได้ก็ประมาณ150 กว่าบาทถูกมากๆก็คือร้านนี้เองนี่อยู่ตรงข้ามร้านนี้ ค้นหาร้านนี้ ดูคุณภาพผ้าดีมากๆทุกคน ไม่ใช่ว่าฉันจะต้องซื้ออีกแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยตัวนี้ยิ่งสวยนี่เป็นผูกคอผูกอะไร ฉันต้องซื้อแล้วล่ะ สักนิดสักหน่อย ไว้ใส่เล่นๆนี่แล้วก็ในร้านเขามีเต็มเลยอุ้ยชุดนี้น่ารักมาก เห็นไหมเสื้อตัวนี้อะ อย่างสวย อ๋อดูสิขนเฟอร์เต็มเลย นี่มีทั้งของผู้ชายก็มีอันนี้ยูนิเซ็กซ์ นี่ตอนนี้เราก็ได้แล้ว3ตัวนี่1 2 3ไปเช็คบิลค่าเสียหายกันนะคะ นี่ได้มาแล้ว จบไปที่ 30,000 นะจ๊ะก็ประมาณ 800-900 กว่าบาทใครอยากได้เสื้อผ้าสวยๆก็ราคาประหยัดเนี่ยแวะมาที่ร้านนู่นได้เลยนะจ๊ะพิกัดเราบอกไว้ให้แล้วนะจ๊ะตามมาได้เลย ได้ของกินมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิม ทังหูลู่ที่เกาหลีกันนะจ๊ะ นี่ทุกคนตอนนี้เราได้มุมตั้งกล้องแล้ว จะบอกว่ามาคนเดียวจริงๆเนี่ยก็คือต้องหามุมตั้งกล้อง นี่กระถังหูลู่ ไม่หวานมากอร่อยเพราะว่าบางร้านมันหวานหวานหวานมากอันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อร่อย เดี๋ยวเราไปเที่ยวเล่นที่อื่นกันต่อนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปเลย คนจะบอกว่าเรามีร้านเสื้อผ้ามาแนะนำอีกแล้ว นั่นก็คือร้านนี้นี่เองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านประจำนะจ๊ะที่ถือว่าถูกมากเพราะว่าเราได้เสื้อ padding อะได้ร้านนี้แค่ 30,000 กว่าวอนเอง 39,000 อะไรเงี้ยถูกมากๆใครอยากมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าราคาถูกๆก็นี่เลยอยู่ข้างล่างร้านซอนบิงนะจ๊ะนี่มาดูเสื้อผ้าข้างในก็สวยนะนี่ อุ้ยดูสิเขานี่ เดี๋ยวพาไปดูเสื้อ padding นี่ก็สวย เห็นไหมดู นี่เสื้อ padding 49,000 ตัวยาวด้วย แวะมาได้นะจ๊ะร้านนี้เลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูจุดที่ต้องถ่ายรูปกับนัมซานทาวเวอร์กันนะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปนัมซานทาวเวอร์หรอกเพราะว่า เหนื่อย <laughs> เราชมอยู่ข้างล่างก็พอนะจ๊ะไปตามไปดูกันเลย ทุกคนจะบอกว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะที่สวยมากๆเลยนี่ เห็นนัมซานทาวเวอร์ด้วยทุกคนดูสิ นี่นะจ๊ะทุกคนให้สังเกตตรงเซเว่นนี่ไว้ มันจะอยู่ตรงข้ามกับถนน Myeongdong นี่เลย นี่ ที่อยากถ่ายรูปคู่กับนัมซานทาวเวอร์ก็คือ ไม่ต้องเดินขึ้นไปข้างบนก็ได้ เดินมาข้างล่างนี่นิดหน่อยตรงข้ามกับ Myeongdong Street นั่นเองนะจ๊ะนั่นก็คือมุมนี้นี่เองที่ต้องมาถ่ายกับนัมซานทาวเวอร์จะบอกว่าได้ feel ของความเป็นเกาหลีมากๆ แล้วก็สวยมากๆ เห็นไหม เราสามารถถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ที่เรามาคนเดียวแล้วก็สามารถถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ แบบนี้ได้ ตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่านิดๆแต่ว่าช่วงนี้เกาหลีหน้าหนาวก็คือมืดไวมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมไฟคริสต์มาสที่เขาแบบ ประดับตกแต่งนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่อยากถ่ายรูปแนวคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย สามารถมาถ่ายที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ ไปตามไปดูกันเลย ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มเปิดไฟกันแบบสวยอลังการเวอร์มากอยากดูใช่ไหมล่ะ นี่ สวยไหม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกัน ตามมาเลย อุ้ยสวยมาก อุ้ยทุกคน รถเมล์บังหมดเลย นี่ทุกคน แวบ มาก กล้องก็คือไกลไม่ได้เลย ต้องเบียดเบียดเข้าไป เบียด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 คนเยอะมากๆจนต้องมีตำรวจมาคอยคุมแบบเยอะมากๆเลย คนมุงดูกันเยอะมากๆ ดูสิ ดูสิ อ๋อ ทุกคนจะบอกว่าการมาเที่ยวโซลคนเดียวแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะจ๊ะแล้วก็ไม่ได้เหงาด้วย ผู้คนเยอะแยะมากมายของกินก็เยอะ แหล่งช้อปปิ้งก็เยอะนะจ๊ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเที่ยวคนเดียวดูอาจจะแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เหงาหรอกไม่เหงาหรอกในวันนี้เนี่ยเราก็พาทุกคนเที่ยวแบบเต็มที่มากๆเลยไปหลายที่มากๆใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย